Hello สวัสดีทุกคน ในทุกวันนี้กระแสกีฬาสเก็ตบอร์ดนั้นเป็นที่นิยมมากในประเทศไทย แต่ทุกคนรู้กันไหมว่ากีฬาสเก็ตบอร์ดนั้นมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร มีส่วนประกอบอะไรบ้าง และมีประเภทไหนบ้าง วันนี้ผมเลยจะมานำความรู้เกี่ยวกับกีฬาสเก็ตบอร์ดให้ทุกคนเข้าใจกัน รวมไปถึง basic พื้นฐานเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนนั้นสามารถไปฝึกเล่นกันเองได้ เอาละเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลย ประวัติสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ดได้เกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แต่ไม่ได้ปรากฏว่าใครเป็นผู้สร้าง แต่โดยสันนิษฐานแล้วว่าเป็นการประยุกต์มาจากรองเท้าโรลเลอร์สเก็ต และในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ สเก็ตบอร์ดนั้นได้เริ่มมีรูปทรงคล้ายกับเซิร์ฟ แต่จะผลิตมาจากไม้ทึบพลาสติก หรือโลหะ และส่วนประกอบของล้อนั้นจะผลิตมาจากดินหรือเหล็ก ต่อมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ได้มีการผลิตล้อจากยูริเทน ซึ่งทำให้การเล่นนั้นปลอดภัยและคล่องตัวมากขึ้น และส่วนของแผ่นสเก็ตบอร์ดนั้นจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น และมีรูปทรงที่มากขึ้น และในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ สเก็ตบอร์ดนั้นได้เดินทางเข้ามาที่ประเทศไทย จากกลุ่มนักเรียนนานาชาติ ที่นำกลับเข้ามาเล่นในประเทศไทย และต่อมาในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า สเก็ตบอร์ดนั้นได้เริ่มมีการแข่งในฐานะกีฬา X Games และในปัจจุบันสเก็ตบอร์ดได้อยู่ในกีฬาโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบ ที่ประเทศญี่ปุ่น ส่วนประกอบของสเก็ตบอร์ด แผ่นสเก็ตหรือว่า deck ผลิตมาจากไม้เมเปิลที่ทับกัน เจ็ด ชั้นแล้วนำมาขึ้นรูปทรงต่างๆของแผ่นสเก็ต ซึ่งจะมีขนาดตั้งแต่ เจ็ดจุดห้า ถึง สิบ นิ้ว ซึ่งบนตัวของแผ่นสเก็ตนั้นจะประกอบด้วยด้านหน้าที่เรียกว่า nose และด้านท้ายที่เรียกว่า tail แกนล้อหรือว่า truck ทำหน้าที่บังคับทิศทางของสเก็ตบอร์ด ซึ่ง truck นั้นจะผลิตมาจากโลหะอลลอยผสมพิเศษ ซึ่งการเลือกใช้ truck นั้นควรใช้ truck ที่มีขนาดสัมพันธ์ของตัวของแผ่นและล้อ แล้ว truck นั้นก็จะมีประเภทที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับประเภทของการเล่นนั้นๆ ล้อหรือ wheel ผลิตมาจากโพลียูริเทน ซึ่งมีขนาดความแข็งตั้งแต่ เจ็ดสิบสี่ เอ ถึง หนึ่งร้อยหนึ่ง เอ และมีขนาดตั้งแต่ สี่สิบแปด มิลลิเมตร ถึง หกสิบ มิลลิเมตร ขึ้นไป และยังมีรูปทรงของล้อที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับประเภทของการเล่นและการใช้งานนั้นๆ ลูกปืนหรือ bearing เป็นส่วนช่วยเพิ่มความเร็วของล้อสเก็ตและทำให้ล้อสเก็ตนั้นหมุนได้นานขึ้น กระดาษทรายหรือว่า grip tape ทำหน้าที่ยึดและเพิ่มแรงเสียดทานในการเล่นสเก็ตบอร์ด น็อตยึด truck หรือฮาร์ดแวร์ มีหน้าที่ยึดส่วนของแผ่นสเก็ตและส่วนของ truck เป็นชิ้นเดียวกัน แผ่นรอง truck หรือ riser มีส่วนช่วยป้องกันไม่ให้แผ่นนั้นเป็นรอยร้าว แล้วอีกทั้งยังช่วยลดการกระแทกในการกระโดด ประเภทสเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ด เป็นประเภทที่เน้นในการเล่น trick ต่างๆ ซึ่งจะมีขนาดแผ่นตั้งแต่ เจ็ดจุดห้า ถึง สิบ นิ้ว ซึ่งสเก็ตบอร์ดประเภทนี้นั้นจะมีล้อที่เป็นขนาดเล็ก เพื่อใช้สำหรับในการเล่น trick และอุปกรณ์ต่างๆ เซิร์ฟสเก็ต เป็นสเก็ตบอร์ดที่จำลองมาจากการเล่นเซิร์ฟบนคลื่น ซึ่งแผ่นของเซิร์ฟสเก็ตนั้นจะมีขนาดตั้งแต่ แปดจุดห้า นิ้วขึ้นไป แต่เซิร์ฟสเก็ตนั้นจะแตกต่างกับสเก็ตบอร์ดประเภทอื่นตรงที่ truck ของเซิร์ฟสเก็ตนั้นสามารถเลี้ยวได้วงแคบมากกว่าสเก็ตบอร์ดชนิดอื่น โดยส่วนใหญ่แล้วเซิร์ฟสเก็ตนั้นสามารถเล่นได้ทุกพื้นผิว เพราะด้วยตัวของล้อเซิร์ฟสเก็ตนั้นมีขนาดใหญ่และนิ่ม จึงสามารถโลดแล่นได้ทุกพื้นผิว Penny board เป็นสเก็ตบอร์ดที่มีขนาดค่อนข้างเล็ก ซึ่งจะมีแค่ สอง ขนาดก็คือ ยี่สิบสอง นิ้ว และ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ซึ่งจะผลิตมาจากพลาสติก แล้วมาพร้อมกับล้อยาง จึงทำให้มีน้ำหนักที่เบา และบวกกับมีขนาดเล็ก จึงสามารถพกพาได้อย่างสะดวก ซึ่ง penny board นั้นจะเหมาะสำหรับการเล่นไถไปไถมา Cruiser เป็นสเก็ตบอร์ดที่เหมาะสำหรับการไถ ซึ่งรูปทรงของ cruiser นั้นจะคล้ายๆกับเซิร์ฟสเก็ตแต่จะต่างกันตรงที่ truck ของ cruiser นั้นไม่สามารถเลี้ยวได้วงแคบเท่ากับเซิร์ฟสเก็ต Longboard เป็นสเก็ตบอร์ดที่มีขนาดใหญ่และยาว ซึ่งทำให้มีพื้นที่ในการยืนที่มั่นคง แล้วมาพร้อมกับล้อที่ใหญ่และนิ่ม ซึ่ง longboard นั้นยังแตกออกเป็นประเภทย่อยๆ ก็คือ การเล่นแบบ downhill ที่เน้นความเร็วที่ไหลลงมาจากที่สูง การเล่นแบบฟรีสไตล์ที่เน้นในการเล่น trick ต่างๆของ longboard ขั้นตอนการเล่นสเก็ต ขั้นตอนที่ หนึ่ง ขึ้นไปยืนทรงตัวบนแผ่นสเก็ต โดยที่เท้าทั้งสองข้างนั้นจะเหยียบตรงบริเวณน็อตด้านหน้าและน็อตด้านท้าย ขั้นตอนที่ สอง การไถ เป็นการนำเท้าหลังหรือเท้าที่ถนัดนั้นลงมาถีบที่พื้น เพื่อส่งแรงให้สเก็ตบอร์ดนั้นเคลื่อนที่ โดยที่เท้าหน้านั้นจะปรับหมุนให้ยืนประมาณ สี่สิบห้า องศา ขั้นตอนที่ สาม พอผู้เล่นนั้นไถได้จนคล่องแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการทำ trick track การทำ trick track ก็คือการยกล้อหน้าเล็กน้อย แล้วบิดซ้ายบิดขวา เพื่อให้สเก็ตบอร์ดนั้นเดินหน้า ขั้นตอนที่ สี่ พอผู้เล่นนั้น trick track ได้จนคล่องแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการฝึกกระโดด หรือ ollie ขั้นตอนการ ollie นั้นก็คือขั้นตอนที่ หนึ่ง การแป๊ก ขั้นตอนที่ สอง คือการปาด ขั้นตอนที่ สาม คือการกระโดด ทำทั้ง สาม ขั้นตอนนี้พร้อมกัน จะเป็นดังต่อไปนี้ เอาละเป็นไงกันบ้างล่ะทุกคน หวังว่าทุกคนนั้นจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกีฬาสเก็ตบอร์ด และสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนนั้นเล่นสเก็ตบอร์ดอย่างมีความสุข แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย